เส้นใหญ่เส้นตัว น้ำมันร้อนๆที่ไหนได้เจอปากหนา แต่ เอาพูดบอกเราทานของเราอะไรกันของเรา หลังจากก็
ทางคณะสายบุญโตมาก็จะมาทางนี้ นับว่าเป็นคณะใหญ่มาก็ว่าแต่มาถึงก็มาก็เลยมีความ ขัดข้องล่าช้าบ้าง ก็ได้รับความเมตตาธรรมจากทางเจ้าหน้าที่ตำรวจทางหลวงก็นำขบวนมาตลอดตั้งแต่ กลับไปทางแพร่ไปทางพิษณุโลกอะไรก็จะไปเรื่อยๆนำไปตลอดในปกติเราจะต้องมาถึงนี้ถ้าเรามุ่งมาเลยก็ประมาณแปดโมงเช้า ก็ทีนี้เส้นทางมันจะย้อนไปย้อนมาก็เลยเอาละพวกเราก็เอาอาหารใจก่อนวันนี้ ทานอาหารใจกันเป็นที่อิ่มหนำสำราญเรียบร้อยตั้งแต่ทางพระแก่สมศักดิ์ผูกรัก ทัวร์แล้วก็พรพิพัฒน์ทัวร์คุณเสียง แล้วก็ทางราชวิทย์เท่าแก่เองวันนี้คุณพ่อก็มาเองโดยโชเฟอร์ฝีมือดีคุณโค้ง ก็ขอเชิญนะมาร่วมทานอาหาร แล้วก็อิทธิราชคุณวิษณุก็โอ้นี่บริการดีติดตามตลอด ไหว้ เจดีย์ครูบาสี่สี่องค์การบันทึกความจำที่ดีเยี่ยมส่วนหนึ่งก็ทางช่าง วิดีโอวันนี้ก็ติดตามเราตลอดนะคุณแอดเนี่ย วิยพัฒน์ ติดตามบันทึกภาพพวกเราตลอดอย่างวันนี้พอรุ่งอรุณตีห้าได้เห็นแล้วเห็นรูปของเราที่ไปทอดกฐินที่จังหวัดนครพนม บันทึกภาพไปตลอดตั้งแต่จังหวัดกาฬสินธุ์ มุกดาหารนครพนม ในพิธีกรรมที่เราไปทอดกฐินสามัคคีมาบนรถทุกคันเมื่อเช้าก็มีการฉายบันทึกภาพให้ดูให้ชมเห็นพวกเราทุกคนนะเมื่อเช้าเนี่ย แล้ววันนี้ก็ทางคุณแอนก็ให้ความเมตตาแก่คณะพวกเราติดตามพวกเรามาบันทึกภาพพวกเราอีกตลอด ดังนั้นวันนี้ถือว่าเป็นพระเอกนางเอกด้วยกันทุกคนนะ ต้องยิ้มแย้มแจ่มใสจิตใจเยือกเย็นเป็นสุขตลอดเวลาเอวังโหตุ <laughs> เออ งามมาก โอ้ไม่เคยเห็น ประดับประดาตกแต่ง พระพุทธรูปตั้งอยู่ ด้านหน้าห้าองค์
แล้วก็
พยาบาล มาจากโรงพยาบาลโยมท่านใดที่ รู้ก็กำลังตรวจสุขภาพ โดย
ญาติธรรมอย่างนี้ เกียรติ อันรักสตรีความประสงค์อยากจะ ต่อยอดทอดต้นผ้าป่า เวทีไม่ดีเลย เวทีไม่ดี เรา เป็นพระพุทธเจ้ามา ลงมาแล้วสองเส้นสี่ร้อยบาท เนี่ยเห็นบอกเห็นมันสวยเลยนะ ให้นางมหาศรีสยามมหานกขึ้นลอยพุทธบาทอยู่ข้างบนเขา มารับเอาของแถมก่อนเส้นสองเส้นตัวนี้ตัวแถมให้ ต้องการประวัติวัดไปติดต่อบูชาที่มออฟฟิศนะนี่เจ้าหน้าที่คอยคือต้นแบบอย่างทางชีวัน วัดคือแดนสวรรค์อนันต์คุณวัดคือศูนย์รวมใจไทยทั้งชาติวัดคือแดนนักการประกาศบุญปรารถนาอยากให้โรคภัยไข้เจ็บบูชาวัตถุมงคลกำไรใส่ข้อมือไปหนึ่งเส้นใช่เนื้อทรายและผิวทรายสวยงามทีเดียว ใบทราบว่ามิสเตอร์ ใบออกไซส์เดียวกันนะ บุญเพียงสองร้อยบาทน้ำจะอนุโมทนาสาธุการ เอาอีกสักพักหนึ่งก็คงจะเดินผ่านพยนต์ของถาวรวัตถุ ต้นสีอย่าให้มีโรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียนเกิดมาชาติใด
กราบ
ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะปิโส ภะคะวะ อะระหังสัมมา นังพุทโธ ภะคะวะ ติ ปะนายิโก ปัจจ ตังเว ทิตาโพ วินโย เห ติ นราสภา ดานังกราทโย พุท จะมหานาโม อุปาสงวามาโสตะเก เอตาเสติมหาเถระราชิตวันโต ชิโนรสา
แล้วก็ได้ประสานไว้ส่วนหนึ่งที่พอจะเซฟราคาที่พวกเราจะขึ้นดอยกระนง แต่โทรไปแล้วเจอผู้ช่วย แต่ผู้ช่วยก็ให้ความเมตตา ตอนเย็นนะ